สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาร้านคลังนาปลาข้าวนะคะ ที่หนองตำลึงชลบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาหาอาหารทานด้วยกันนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ จานแรกนะคะก็เป็นกุ้งแช่น้ำปลามาเป็นจานแบบนี้ น้ำจิ้มแซ่บๆนัวๆนะคะ 1 จานมาแล้วนะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ ความนัวยังไปต่อกันได้อีกนะคะ ก็คือส้มตำปูปลาร้านะคะ มาพร้อมกับเซตถาดอาหารทั้งของทอดนะคะหมึกกุ้งลวก แหนม หมูยอ และผักสด ขนมจีนปลาไข่เค็มแล้วก็มีปลาทอด หนังปลาทอดอะไรอย่างนี้นะคะ แคบหมูนี่มาเป็นเซตอลังการแบบนี้เลยนะคะ ถาดนี้ 220 บาทนะคะ และจานต่อมานะคะก็เป็นตำข้าวโพดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเมนูของเซต 1,000 บาทได้อะไรบ้างนะคะ เซตที่เราเลือกไปนะคะ ก็จะเป็นตำข้าวโพดนะคะ 1 อย่างแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปดูต่อมีไก่ทอดมา 1 จานแบบนี้นะคะ และต่อไปก็เป็นต้มยำไข่ปลาเรียวเสียวนะคะ และอีกจานหนึ่งก็เป็นปลากระพงทอดราดซอสนะคะ มาแบบนี้ แต่ส่วนต้มไก่ใบกะวานเนี่ยรากกะวานเนี่ยคือซื้อสั่งแยกนะคะ และในเซต 1,000 ก็จะมีคอหมูย่างจานนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะส่วนนี้ก็ซื้อแยกต่างหากนะคะ ก็จะมีอยู่ 7 อย่าง ยังไม่หมดนะคะ ทยอยทยอยมา แล้วก็มีสั่งเป็นเซตด้วย แล้วก็สั่งแยกด้วยนะคะเพื่อนๆ และในเซตก็จะมีพวกข้าวมา 1 โถ 1 หม้อเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมาด้วย 2 ห่อ และอันนี้ก็เป็นยำวุ้นเส้นนะคะ ก็อยู่ในเซตเหมือนกันนะคะ จะได้อาหาร 7 อย่าง หากใครมาเที่ยวชลบุรี แวะมาแถวหนองตำลึงนะคะ ก็มาแวะทานกันได้นะคะ ชื่อร้านว่าคลังนาปลาข้าวนะคะ รสชาติถูกใจสำหรับคนที่ชอบสายแซ่บๆนัวๆค่ะ ก็มาทานกันได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า